เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันทีขอบคุณนะคะพี่สาวคนเก่งพี่สาวฉลาดกว่าคุณพ่อปากไม่ดีเยอะเลยล่ะคะ ท้ายที่สุดเธอก็ยังไม่ลืมที่จะเอาคืนเขา เหวินจิ้งอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาพร้อมกับบีบแก้มอันนุ่มหูของเธอนั่นก็เพราะว่าโจโจของเราเก่งมากกว่า ใช่แล้วค่ะ นั่นคือความจริงหนูน้อยเป็นคนที่น่าทึ่งมาก และเธอต้องเอาชนะพ่อของเธอได้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเหวินจิ้งก็ยิ้มให้เธออีกครั้งแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ถึงเธอจะรู้สึกว่าหนูน้อยนั้นไม่สามารถเอาชนะเย่หลิงเฟิงได้แต่เด็กๆก็ยังต้องการกำลังใจ โจโจไม่รู้ถึงความในใจของเหวินจิ้งหนูน้อยยังคงคิดว่าเธอเชื่อมั่นในตัวของเธอจริงๆและมันก็ทำให้จิตใจของหนูน้อยมีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้มากขึ้นมาอีกครั้งโจโจแกว่งขาสั้นๆไปมาอย่างภูมิใจ ไม่นานนักเจ้าซิงหัวก็มาถึงสถานที่แข่งขัน เมื่อเห็นโจโจเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีก่อนจะชำเลืองมองไปที่เย่หลิงเฟิงอีกครั้งโดยที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเขาเดินตรงไปที่เวทีการประลองก่อนจะพูดขึ้นว่าฉันขอประกาศว่าการแข่งขันเริ่มขึ้นณบัดนี้ จากนั้นเขาก็พูดถึงกฎของการแข่งขัน ซึ่งกฎนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักการแข่งขันจะมีทั้งหมด4รอบและจะตัดสินกันด้วยพละกำลังเท่านั้น โดยที่ไม่ใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น การแข่งขันในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน มันยังคงเป็นเวทีประลองแบบเดิมที่จะมีคนหนึ่งยื่นรออยู่บนสังเวียนและคนที่เหลือก็จะเป็นผู้ขอท้าประลองซึ่งคนที่เหลือรอดอยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ด้วยวิธีนี้คนที่ขึ้นเวทีประลองเป็นคนแรกๆก็ต้องต่อสู้กับคนหลายคนซึ่งร่างกายก็อาจจะเหนื่อยล้าลงได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะพวกเขาไม่สามารถรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตตลอดเวลาได้อยู่แล้ว ตราบใดที่ยังมีคู่ต่อสู้แม้ว่าพวกเขาจะเหลือเพียงลมหายใจสุดท้ายก็ตามพวกเขาก็ยังต้องลุกขึ้นสู้ต่อไปเท่านั้น นี่คือชะตากรรมของพวกเขา หากกำราบศัตรูไม้ได้คนที่ตายก็จะต้องเป็นพวกเขาแทน คนแรกใครจะมาประลองหลังจากที่พูดถึงกฎการของประลองเสร็จเจ้าซิงหัวก็เอ่ยถามออกมาตรง ฮ่าฮ่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นมืออ้วนๆของโจโจก็ยกมือขึ้นมาเป็นคนแรกหนูเองค่ะ โชโหดใจมาจนตัวแข็งทื่อไปทันทีก่อนจะรีบจับมือของเธอลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับกระซิบเตือนด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่าลูกพี่ผมว่าค่อยขึ้นเป็นคนสุดท้ายจะดีกว่านะเก็บแรงเอาไว้ก่อนมิเช่นนั้นจะไม่มีแรงสู้นะ เขารู้สึกเป็นกังวลมากแค่นี้ก็สู้ยากอยู่แล้วหากยังจะสู้อย่างไม่วางแผนก็คงจะต้องแพ้ราบคาบอย่างแน่นอน แต่โจโจกลับส่ายศีรษะไม่ได้คุณปู่บอกกับหนูว่าสิ่งที่หนูขาดคือประสบการณ์การต่อสู้จริงแบบนี้แหละดีแล้วหนูจะได้ต่อสู้จริงๆสัก 2-3 ยกเพื่อหาประสบการณ์ หลังจากที่พูดจบเธอก็กระโดดลงจากเก้าอี้โดยที่ไม่ได้สนใจคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยเธอมองไปยังเวทีก่อนจะกางแขนให้กับเย่หลิงเฟิงอย่างไม่ค่อยพอใจนัก คุณพ่อคะอุ้มหนูขึ้นไปหน่อย เย่หลิงเฟิงหัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะอุ้มเธอขึ้นมาแต่กลับไม่ได้วางเธอลงบนเวทีเขาจ้องไปที่เธอก่อนจะพูดขึ้นว่าจะขึ้นไปสู้เป็นคนแรกจริงๆหรือคนแรกจะเสียเปรียบเอานะ ค่ะหนูไม่แพ้ง่ายๆหรอกโจโจพยักหน้าหนักแน่น เมื่อเห็นเช่นนั้นเย่หลิงเฟิงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยมือของเขาออก ขาของหนูน้อยสั้นเกินไปขนาดจะขึ้นเวทีก็ยังต้องให้ผู้ใหญ่อุ้มแล้วแบบนี้เธอยังจะเข้าร่วมการแข่งขันอยู่อีกอย่างนั้นหรือ ถึงแม้จะรู้ว่าเธอเป็นหัวหน้ากลุ่มเศรษฐีแต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่มองเธอในแง่ที่ไม่ดีและแอบส่ายศีรษะแบบลับ ฮ่าฮ่า ช่างเป็นเรื่องที่น่าขันชะมัด จินเป่าเหยียบไปบนตัวของหวังฉายพลางกระโดดโลดเต้นอย่างกระตือรือร้น คนพวกนั้นก็มาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยมีแสงแห่งบุญกุศลที่แสนอบอุ่นเต็มไปหมดเลย จินจือเองก็ผงกหัวพลางมองไปยังโจโจด้วยแววตาของมันดูใสซื่อและกระโดดไปรอบๆอย่างสนุกสนาน โจโจมองดูพวกมันก่อนจะยกยิ้มที่มุมปากหนูน้อยยกมืออ้วนๆขึ้นมาเท้าสะเอวพลางพูดอย่างเย่อหยิ่งว่าใครจะขึ้นมาก่อนดีคะ